สวัสดีปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยครับ
สงกรานต์นะครับก็ขออวยพรให้กับแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับก็มีความสุขมากๆครับถ้ากลับบ้านเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับก็ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนนะครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับก็ขอให้ปะแป้งสาดน้ำกันก็ให้ระมัดระวังขับรถกันนะครับก็เผื่อเวลานิดนึงรถอาจจะติดนิดนึงช้าๆแต่ก็ถึงเป้าหมายเหมือนกันครับ
สวัสดีสงกรานต์ I wish happy Songkran for everyone in Thailand.
ผมนิโคลัสมิกิลสันสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ขอให้ทุกคนมีความสุขปีใหม่ไทยครั้งนี้ครับกลับมาเล่นน้ำให้สนุกเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาครับ
ขอให้มีความสุขครับสนุกกับครอบครัวที่อยู่ที่บ้านถ้ามีโอกาสก็กลับไปหาพ่อหาแม่หรือว่ากลับไปเยี่ยมท่านอย่างเงี้ยครับท่านก็จะได้มีความสุขได้พูดคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับผม
ขอเป็นดันโยได้ครับดันโยดันโยเซกาน่ารักน่ารักครับ
ปะแป้งก็คงจะเป็นครอบครัวครับไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
I would like to spread water with my family because I love my family.
บอสอังเก้แล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เจอนานหลายปีเนาะถ้าให้เลือกได้ก็อยากปะแป้งบอสอังเก้ครับ
ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นเจ็ดปีไม่เคยได้สาดได้แปะแปะโป้งแปะปอยแป้งใครเลยครับไม่มีครับคือถ้าอยากอยากแปะแป้งก็แปะแม่ดีกว่าครับ
ก็อยากสาดน้ำมาโน่แล้วกันครับผม
อยากสาดน้ำเพื่อนร่วมทีมนะครับน่าจะเป็นน้องตีครับผมยิมวรชิต
น่าจะเป็นหลานครับเพราะว่าหลานตอนนี้ก็กำลังอยู่ในวัยที่น่ารัก
อยากปะแป้งแม่แล้วกันครับ
ก็อาจจะพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดครับผม
สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนน่าจะอยู่กับครอบครัว
ผมก็ครอบครัวครับ
ไปที่ไหนก็ได้ที่แบบว่าไปกับครอบครัว
อาจจะพักกว่าเพราะเราเตะมาทั้งทั้งปีแล้วถ้ามีโอกาสพักอาจจะไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนพักสมองบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แน่นอนครับอยากกลับบ้านครับผมเพราะว่าไม่ได้กลับมานานแล้วครับผม
ก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะกลับไปเล่นสงกรานต์ที่บ้านครับไม่ค่อยได้มีโอกาสได้กลับไปสักเท่าไหร่ครับ
ดูอีกทีนะฮะว่ามาโน่ไปไหนก็ไปกับมาโน่ครับ